สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องมดสุขสุขคนมาในอยู่กับสองคู่บงเส้นเก่าเส้นเกยเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาในคู่บ่งสิมาสมปมเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยปมเพะเนาะเออปมเพะเนาะอ่าอาการของปมเพิ่นเจริงอืดซื่อเนาะไฟเข่าอยู่แต่ว่าโตใบพัดเพิ่นบ่มุนเนาะแก่นแก่นโตใบพัดเพิ่นบ่มุนเปิดข้าวเดียวพี่น้องเลยห่อนเนาะรู้สึกว่าห่อนเนาะ เปิดข้า uh ดิเหรอเนาะลองทดสอบเบิ่ง <Tonight> ขั้นตอนเ้องกับอ erm ่าไข่น็อตนี่ออกเนาะไข่น็อตใช้ไฟนี่ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิเช็คเบิ่งอ่าแกนอ่าแกนอยู่ไหนเนาะแกนพัดลมเนาะแกนพัดลมตัวใดมันเนาะมันสฉลี่ยนมากหนิเนาะอ่าไล่ไล่ซิอยู่นี่เนาะไล่อยู่นี่ตัวนี้เป็นกระบอกพัดลมเนาะพัดลมดูดหนำเพื่อนเนาะอ่าตัวนี้บวหันเนาะ อ่ะหอกมาไคเบิ่งน้ำกันเนาะอ่ะไข่ไข่ผี่น้องไข่ถอดไฟถอดไฟอ่ะมาไคเบิ่งน้ำกันมาหน่อยเนาะตอนนี้ถอดถอดตัวพัดลมออกเนาะถอดตัวพัดลมอออกเลยน็อตบนนี้ด้วยผี่น้องเลยนาะกับแจซิปด้วยกับแจซิปแล้วก็ถอดตัวนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะไข่ผี่น้องไข่กระแจซิปด้วยหงยขันเข่าวศบ เออกระเจี e <m <m ๊ยบซิเนาะพี่น้องเนาะไม่เอา n ย ẹ ตัวนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะแห่าแหนะระวังไล่กับอ่าพัดลบมันออกกระจ่ากันเนาะอ่จะคอยเบิ่งอาการน้ำกันอีกแล้วผี้องเด้อตอนนี้คู่วงไข่ก่อนครั้งหนึ่งจะมีสามตูเนาะสามน็อตน็อตจะมีสามตเด้อพี่น้องเด้อเออ อ่ะไปพี่น้องเลยแล้วก็ถอดออกได้เลยนี่ง่ายๆนี่ไม่นอนสามตัวเราก็ถอดออกโอ้โูซึกแบบเปืือนแฮะอ๋อพี่น้องเอ้ยถือว่าแกนแกนเพิ่นหยกฝืดเด้ออ่าแกนตัวแกนตัวตัวไหลนี่เนาะเพิ่นฝืดเนาะหนุ่มโซยน่อยหนึ่งเนาะถอดไฟก่อน รออีกจักหน่อยเนาะรออีกจักน่อยเดีวก็ลองเบิ่งอีกก่อนเนาะลองเบิ่งอีกบดนึงตอนนี้เพิ่นเพิ่นหันไปทางนี้เนาะหันไปตามตามทิศของมกเนาะอ่าลองสูไฟอีกบดนึงเบิ่งบ่ไปคือเก่าเนาะบ่ไปก็ละยซอยเออยซอยสิไปเนาะอ่าถอดเบิ่งบดนึงอ่าถอดแดอ่าสบอีก ล่องล่องให้เพิ่นกลับมาทางสายเนาะกลับทางสายกับไปพี่น้องะเลยอ้าวแสดงว่ามีแนวอ่ามีแนวเพ่เนาะเพิ่ออทานก่อนไฟเพิ่นเนาะทานอทานก่อนไฟเพิ่นสีลำล้ำเนาะอยู่ไหนเนาะอ้าวคลอดไฟเนาะคลอดไฟเหรอเราลองไขทางไหนเบิ่งเนาะั้นี้เนาะไขทางไหนเบิ่งเนาะมันจะมีมันจะมีก่อนไฟอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนลำลำเนาะอ่าไขเบิ่งมัน เฉยอยู่ทั้งกดมันเฉยนาะฮะฮาต้องไขตัวนี้นี่ออกเนาะตัวนี้แข็งแห้งเลยพี่น้องเลยหาขีมหายยังดีดีเด้อเนยดีดีเด้อฮะบาดนี้คู่บงสีไขยเพิ่นเด้อพิ่มเด้อไขยทั้งกดพี่เนาะพี่น้องเนาะดีกว่าเนาะมันจะออกไว้แน่เนาะจะมีส่วนเพิ่มนี่เด้อใส่ขีมปากแปรเด้อเนยตัวนี้ดีดีเนาะระวังมันดีใส่ตาเด้อเอ่อเอาของงานออกเนาะ ออกด้วออกเลยไงออกมาได้หนุนเอาครึ่งไว้เอาเล็กขาดเพื่นออกแล้วผิ่นออกเลยใช่หรอเล็กขาดออกแล้วอะไรเนาะแล้วใส่ตอร์บิสแปรด้วยผ่นออกด้วงัดเข้าไปตะเข่งี้ด้ว งัดเขาไปแค็เนี่ยนะพี่น้องัดพี่น้อเลยโอ้กมีสวงมันอีเนาะเออมีสวงอย่างเลยสวงอย่างถอดออกมาพี่นอเลย phải mày phi đóng ơi có phải làm lầm nữa nó phi đóng nó cái cái nữa nó còn phải tên mày nó phi đóng nó ờ mày à Phóng nó mặn nó còn họ nó mặn phải cần nói điều luôn nó mặn nó có hòn hẹn này. Quay, ngọn, ngọn, ngọn. Vẫn nó hòn nó hòn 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 còn hòn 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 ใหม่เเนาะพจนระเบิดด้วยอยู่ไหนาะอ่ะเอาไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่เนาะคือสิละโอเคเอาเขาแก้มันออกมาเนาะแล้วก็ไปเอาไปเทียบอยู่หันเนาะไปซื้ออยู่หันมีคล้ายพี่น้องเลยมีคล้ายไปซื้อแล้วก็มาใส่ใหม่จางสีลองกันเนาะโอเคอ่าตัวนี้เขาตัดออกมาได้เด้อพี่น้องเด้อก็สิเป็นก้อนประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นไฟเพิ่นไหมเนาะโอ้ยมุนเบิดนี่นะเขาเอาตัวนี้ไปห่านข้าเจาะเนาะน่าจะมีคามันอยู่เนาะพี่น้อเนาะเอาตัวนี้ไปห่านข้าเจาะเนาะแล้วก็ซื้อมาใหม่เนาะตัวนี้เขาซื้อมาใหม่แต่มันสิเป็นจังสีเนาะแต่ว่าไล่คล้ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคาอันเดียวกันเนาะ CBB ีบหกสิบเนาะถึงว่าได้ม่แต่เขาสิต่อใช่เนาะ แล้วก็เอาสายอันนั้นเด้อหัดเด้อสายหดเด้อพี่น้องเด้อสายหดหัดไว้แล้วก็เติมน้ํามันเข้าแล้วก็อัดคือเก่าเนาะแล้วก็ลองทดสอบเบิ่งเนาะอ่าคั่นอ่ามันได้ก็แม่นโอเคเนาะก็สิแม่นเพิ่นเป็นนําัหาเพิ่นตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นนําัหาตัวนี้แหละอ่ะลองเฮาต่อกันก่อนเนาะต่อแล้วล่ะเฮาจอมาลอนํากันเนาะพี่น้องอ่าต่อเข้าเด้อีงเด้อกายเด้อ Nhét đi đi vĩnh hưng nan thì đô tay được, rồi. Đó. Đó như thô hô tơ, sài thô hô tơ, sài an bò hai sài là này sài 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 có thể là cả đốn phẩy vậy. Trang này ít. đẹp và thế nào Tốt phải vậy quý nào À, tư vật buồn Loang thử con nào Loang thử xò bông con, nó hắn bỏ nó Chẳng khoai bỏ cọp Thằng này sai đặt cả tơm nó mặn phải không? À số phai à. à cần số phai phần hắn thì thứ ba sai đại đâu. À đúng không? À đây phốn phi nong đây phốn đây phốn. À thọt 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 thọt. À ý bán không? Có cốp xua. โอเคเรียบร้อยพี่น้องอ้าวบัดนี้ประกอบเด้อพี่น้องเด้ออ้าวบัดนี้ใส่น้ํามันเนาะน้ํามันตัวเก่ามันนี่มันยังเหลือหน่อยได้เนาะเหลือน่อยได้มันบ่ท่วมเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ท่วมอ่าบ่ท่วมไรเนาะบ่ท่วมไรเฮ็ดให้เครื่องฮ้อนเนาะเฮ็ดให้เครื่องฮ้อนตอนนี้เฮาใส่น้ํามันอันนี้เนาะใส่น้ํามันเครื่องรถจักรนี่เนาะอ่าอีหอโพเทคเนาะเบอร์30เออ ใส่ได้ <MS S 1> เพื่อนมาเนาะใส่ได้ลองเบ้างเนาะทวดแท่นทวดแท่นน้ำมันรอเย็นเนาะน้ำมันรอเย็นที่มากกับเครื่องมันใส่ไปเรื่อยพี่เนาะดิดหนึ่งพ่ออยู่เนาะพี่เนาะก็ล้อถาให้เพิ่นลุ่ไปก่อน Chị... một xúc đó à à ở các bạn điện này nó ướt nó nó nhận nó nó hiện tới bấm đưa nổi lại nó hiện hay mất một phần nó เวลาเขาปีนดวงเนี่ยมันเสียดายจะเพียงเลยเนาะมันปวดหัวมได้มันเห็ดหายไร่มันมีอาการหอนแห้งเนาะมีอาการหอนแห้งพี่น้องเลยใส่บ่ให้เต็มปรนได้เลยพี่น้องเลยเพราะว่ามันสิย่งี้ยงอะยรเงี่ยงม่วนอะไรเนาะเวลาส่วงสิลงไปไหนเนาะใส่บ่เบิดดอกเนาะลีบหนึ่งค่ะ bây giờ uhm. à, à. Này, ao xuống mà này nó tôi họ bằng đẻ nó, nó xài khuyên được, thì nó được. กดตรงนีนะ้เนาะมันจะมีขอบมันอยู่เนาะ sẵn hàng hàng đứa, đứa. Một, một, một. À, đâu? này được Mọi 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 à biết mọi đâu mọi này mọi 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 đó mọi mọi à บันนี้ฮประกอบเบอนนี้เด้อประกอบขึ้นเนาะประกอบขึ้นเด้อวนัดเอเนาะพัดซีฟเนาะนัดซิปใส่คือ Nó chip xám tô đó phi động đấy tam hao mạng của mạng này nó hắn có khựn đấy อันเขาขึ้นสามน็อตนี่เนาะสามน็นอดหนิแต่ห้องกับรองซุปไฟเบิ่งอีก่อนบาทหนึ่งเนาะอ่าว่า,าตัวตัวพัดลมมันเสียม้นไปนนำบ่เนาะสองมุนไปหนำบ่มุนไปหน,ำ,ปหนำก็คือว่าโอเคเนาะเอาไปลองใส่อ่างก่อนเนาะยังเอาไปลงกหุ่หุโปร่งเลย หือ่ระสุกไฟเบิ้งเนาะล่อแบบนี้เนาะอ้าวผ่านพี่น้องผ่านอ้าผ่าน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 พี่น้องผ่านอ้าวโอเคแบบนี้เนาะเอาลงโฟมได้แบบนี้เอาล่องเอล่องใส่อ่างได้เนาะเอาลงใส่บ่อ